คำถามก็คือว่า เมื่อไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่มีการแบ่งกลุ่มโดยระบบนี้เนี่ย จะทำให้การได้มาของสวชุดนี้มีความชอบธรรมจริงหรือไม่ดิฉันก็ต้องตอบเลยว่าไม่จริงนะคะ ไม่จริงเพราะ ข้อแรก 20 กลุ่มอาชีพ ท่านเชื่อว่าประเทศไทยมีแค่ 20 กลุ่มอาชีพไหมคะ แล้วทำไมบางกลุ่มอาชีพถึงถูกจับไปอยู่ด้วยกัน เช่น เอาใกล้ตัวดิฉันมากที่สุดฟังดูเหมือนจะไม่ผิดปกติแต่ผิดปกตินักเขียนกับสื่อมวลชน ทำไมนักเขียนกับสื่อมวลชนถึงอยู่ในกลุ่มเดียวกันท่านว่าความรู้ความเชี่ยวชาญความต้องการของนักเขียนกับสื่อมวลชนเนี่ย เหมือนกันไหมคะ กวีนักเขียนกับสื่อมวลชนไม่เหมือนนะคะสิ่งแวดล้อมกับอะไรนะด้านก่อสร้างอะอสังหาริมทรัพย์ ดิฉันตกใจมากฟังพี่ท่านหนึ่งซึ่งตั้งใจจะลงสวทำงานด้านสิ่งแวดล้อมแล้วบอกว่าพี่ต้องไปลงกลุ่มเดียวกับพวกชอการช่างเนี่ยเหรอที่พี่แบบทำงานต่อต้านเขามาโดยตลอดทำไมพวกกูถึงได้อยู่กลุ่มเดียวกันวะอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันแปลกประหลาดมากนะคะยังมีความแปลกประหลาดอีกมากมายที่ ผู้สูงอายุคนพิการชาติพันธุ์ถูกอัดรวมเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันไม่รู้เวลาเลือกนี่มันจะต้องตัดสินใจกันยังไงนะคะเพราะว่าอัดรวมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งตามกลุ่มอาชีพฟังดูโดยหลักการเหมือนจะถูกต้องแต่เมื่อลงมาสู่รายละเอียดมันประหลาดมหัศจรรย์มากไม่นับ การเลือกรายอำเภอขึ้นไปสู่ระดับจังหวัดขึ้นไปสู่ระดับประเทศฟังเผินๆเหมือนจะดีอีกแล้ว แต่ ท่านเคยสงสัยไหมคะว่า ในอำเภออมก๋อยจะมีผู้ประกอบอาชีพนวัตกรรมเทคโนโลยีอยู่สักกี่คนในทางตรงกันข้าม เขตราชเทวีจะมีชาวนาไหมคะ คือ ไม่รู้ว่าถึงเวลาจริงๆอย่างที่อาจารย์สมชัยบอกมันจะออกมาไงเรานึกภาพไม่ออกเลยนะ กรุงเทพเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนานะคะทุกท่านหนองจอกมีนาแต่ราชเทวีไม่มีนาแน่นอนสีลมไม่มีนาแน่นอนแล้วคุณจะเอาชาวนามาจากไหนยังไม่นับชาวประมง คือจะเอาชาวประมงจากอำเภอจอมทอง ยังไงดีอะจะไปหาชาวประมงมาจากไหนที่อำเภอจอมทอง ในขณะเดียวกันที่อะไรดีอะ สายบุรีเนี่ยจะมีคนทำ อุตสาหกรรมหรือการเงินสักกี่คน สายบุรีปัตตานี นึกภาพไหมคะมัน เพราะฉะนั้นนะคะระบบนี้เนี่ยสุดท้ายพันเป็นวัวพันหลักต้องการจะสร้างระบบที่ฟังดูน่าเชื่อถือมีหลักการและจะเอามาชดเชยความไม่ได้มาจากการเลือกตั้งให้ได้ ตั้งใจจะทำระบบที่ซับซ้อนไม่มีใครซื้อได้เลยเนี่ยเห็นไหมหลักคิดมันยังเหมือนเดิมนะถ้าคุณปล่อยให้มาจากการเลือกตั้ง พวกนี้มันใช้เงินซื้อเอาใช้เงินซื้อได้ เป็นระบบแบบเราดีกว่าเลือกตามกลุ่มอาชีพ เงินซื้อไม่ได้สุจริตเที่ยงธรรมเป็นธรรมนะคะคำถามก็คือโดยระบบแบบนี้จะนำมาซึ่งสวอะไรยังไม่อาจทราบได้แต่ที่แน่ๆนะคะกลับมาสรุปจบก็คือดิฉันคิดว่า นี่ก็เป็นเพียงการปาหี่ ในขณะเดียวกันรักษา ความ จำเป็นที่จะมีอยู่สร้างเรื่องให้เกิดความจำเป็นที่จะมีอยู่ของสวให้ได้ โดยตัวตนของมันมันยังเป็นองค์กรเดิมนั่นแหละค่ะคือองค์กรที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคัดค้านอำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง โดยที่ตัวเองไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่พยายามจะชุบย้อมและพยายามจะสร้างหลักการให้ตัวเองนั้นเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือขึ้นมานะคะถามว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ดิฉันก็พูดตรงนี้ว่า ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้หรอกค่ะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ดิฉันยังยืนยันว่า ถ้าวุฒิสภา จะมีขึ้นมาจริงๆถ้าปราศจากการยึดโยงกับประชาชนผ่านการเลือกตั้งแล้วไม่สามารถสร้างความชอบธรรมให้กับองค์กรของตัวเองได้